เนี่ย อืม
สวัสดีครับโก
สวัสดีจ้า
โกชื่ออะไรครับ
ชื่อสมบูรณ์จ้า
โกอยู่แถวไหนครับเนี่ย
อ๋อ อยู่บ้านแพ้วค่ะ
อ๋ออยู่ตรงหลักอะไรครับ
อยู่ตรง หลักสี่
อ๋อหลักสี่แล้วครับ
จ้า
แล้วตอนนี้โก กำลังตัดลำไยไปที่ไหนครับ
อ๋อ ให้แม่ค้าปลีกอะจ้ะ
อ๋อตอนนี้ราคาโลประมาณเท่าไหร่อะครับโก
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับอันนี้ที่โกตัดอยู่นี้เป็นลำไยพันธุ์อะไรครับ
อ่าส่งแม่ค้านะ อ๋อ เพชรน้ำเอกจ้ะ
เพชรน้ำเอกนะครับ วันนี้พอดีมาก็เห็นโกกำลังตัดอยู่พอดีจะถามโกว่าโกใช้ลำไยเนี่ยสวยขนาดเนี้ย
จ้า
โกใช้อะไรในการปลูกเขาบ้างอะครับโก
ก็ มันยังไงอ่ะก็ก็ใช้น้ำปลาหมักเนี่ย ก็ฉีดไปกับ สารเคมีอะนะ แล้วก็ใช้รดมั่ง
แล้วโกใช้บ่อยไหมครับ
ก็ทุกครั้งที่ฉีดยา แล้วก็
เออโกรบกวนช่วยบอกผมนิดนึงครับว่าเออการใช้ตัวน้ำหมักปลาร้าเนี่ยครับโกใช้กี่นานครั้งยังไงอะครับขั้นตอนในการใส่ของโกอะครับ
โกจะใส่ประมาณ ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
กี่กี่กี่วันครั้งครับ
ก็ประมาณสิบห้าวันครั้ง
สิบห้าวันครั้งนะครับ
จ้ะ
แล้วที่โกใช้เนี่ยเอ่อโกฉีดตอนช่วงกี่โมงครับ
ก็ฉีดก็ประมาณลงประมาณแปดโมง
อืมแปดโมงเช้าอะเหรอครับ
ใช่ เพราะว่าเราเร็วกว่านั้นเราทำไม่ทัน
อ๋อแล้ว
<laughs> คือว่าคนสวน ตื่นสาย
แล้วแล้วโกไม่ทราบว่าลำไยที่โกปลูกเนี่ยมันมีประมาณสักเรียกเป็นไร่ได้ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
มันมัน ก็เป็นไร่มันประมาณกี่ไร่อะสี่ไร่อะ
ประมาณสี่ไร่เหรอครับแล้วมันบอกได้ไหมครับว่าอยู่ประมาณกี่ต้นนะครับ
อ่า มันอยู่ประมาณสองร้อยกว่าต้น
สองร้อยกว่าต้นซึ่งเป็นพันธุ์เดียวกันหมดเลยเหรอครับ
ใช่ ปลูกพันธุ์นี้หมด
แล้วปกติเนี่ย โก ใช้อย่างอื่นมาก่อนไหมครับก่อนที่โกจะมาใช้ตัวน้ำหมักปลาร้าครับ
ก็ใช้พวกแคลเซียมนะ ใช้แคลเซียม
อ๋อหุ้ยแต่ลูกใหญ่มากเลยนะครับ
เออลูกใหญ่แต่นี่มันตัดไปมั่งแล้ว
อ๋อโอ้ยยังใหญ่อยู่เลย
<laughs> เออ ตัดไปมั่งแล้ว
อืม
ชุดตรุษจีนชุดตรุษจีนน่ะตัดไปชุดนั้นเนี่ยช่อหนึ่งอ่ะก็สองโลมีสามโลมีโลฝ่ามี
โอ้ย โอ้ช่อละสองสามโลเลยเหรอครับ
ใช่
แปลว่ามันสมบูรณ์มากเลยนะครับ
ก็มันมี อ่ะมันมีมันก็มีแบบว่าไงบางช่อไงบางบางช่อก็เล็กบางช่อก็ใหญ่มันไม่ใหญ่ทุกช่อ
อ๋อ
อืม
ครับผม
จ้ะ
แล้วโกใช้แล้วโกรู้สึกว่ามันแตกต่างจากเมื่อก่อนไหมครับ
ก็ไม่รู้นะคราวเนี้ยโกไม่ได้ใช้ <laughs> ยาขัดผิวเลยอ่ะ
โอ้
เออนี่นี่มันเปียกน้ำนะดูอันอันแข็งนู้นนะแข็งนู้นนะแห้ง
ครับผม
เออเพราะว่าคนข้างบ้านอ่ะเขาเอาไปใช้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจเขาก็ลองเอาไปใช้ดูบอกว่าเออเนี่ยป้าก็ใช้อย่างเงี้ยนะเขาก็ขอลองไปใช้ดูเอาไปใช้เขาบอกว่าของเขาอะผิวจะสวยกว่าของคนอื่นผิวเหลืองคือว่าตรงของเรานี่เราไม่ได้อบยานะไม่ได้อบกำมะถันเลยคือว่าเราใช้แบบพื้นๆของเราอย่างเงี้ยปกติ แล้วเจ้านั้นเขาเอาไปอ่ะเขาบอกเขาไม่กล้าฉีดเขาก็เอาไปลดอ่ะแต่เขาบอกเขายอมรับว่าผิวมันสวยสวยฝ่าที่เขาเคยทำมา
อ๋อคำว่าผิวมันสวยนี่เพราะว่าเขาเอาน้ำหมักปลาร้าไปลดเฉยๆเหรอครับ
เขา ผิว ใช่
แล้วของโกล่ะครับของโกใช้ลดหรือโกใช้ฉีดครับ
ใช้ทั้งสองอย่างเลย
อ๋อแล้วใช้ทั้งสองอย่างหมายถึงว่าเวลาโกใช้คือฉีดที่ดินก่อนแล้วค่อยๆฉีดที่ใบอย่างนี้หรือเปล่าวะครับโก
ก็ที่ใบละโกจะใช้กับไอสารเคมีนี่แหละ
อ๋อแต่แต่ว่าถ้า
คือว่าเราคือว่าเราจะโกจะใช้เป็นปรับน้ำอ่ะเข้าใจนะ
ยังไงครับปรับน้ำรบกวนอธิบายนิดนึงครับ
<laughs> ปรับน้ำคือว่ามันก็แบบว่าไงอ่ะมันเป็นปรับน้ำคือยังไงอะคือว่าน้ำอะมันจะมีอะไรอะสารอะไร พี เอช อะไรประเภทเนี้ยก็เลยปรับน้ำให้มันแบบปรับเออใช่ไหมมันเป็นสารยังไงอะเราก็เรียกไม่ค่อยถูก
อ๋อต้องการจะปรับสภาพน้ำให้มันเป็นสภาพน้ำที่ดีใช่ไหมครับอ๋อครับผม
ใช่ใช่ อืม เออ ก็อยากให้ชาวสวนลำไยก็ลองมาใช้น้ำปลาร้าหมักดูบ้างนะคะว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่าเพราะว่าแต่ดิฉันใช้มามันก็รู้สึกว่ามันก็ได้ผลดีนะคะค่ะชื่อสมบูรณ์เชษฐะค่ะเบอร์โทรศัพท์เอ่อศูนย์แปดห้าหนึ่งเก้าหกแปดหนึ่งเก้าห้าค่ะอยู่หมู่สามตำบลหนองสองห้องอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ